มีหนูปีศาจราคาหนึ่งหมื่นเชี่ย เปิดเลยดีกว่าปะ
เออ
อะไรวะเนี่ยได้ยินเสียงอะไรปะ
เออ
ลองฟังดิ เตยอยู่ข้างล่างปะเนี่ย เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้เตยบังเอิญไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อหนูแปลกๆได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพฤติกรรมของหนูแปลกๆที่มาจาก dark web จะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อหนูจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมกันได้เลย เฮ้ยเตยนี่เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web แล้วและเราอยู่ในประเภทของหนูก่อนที่เราจะไปดูพวกมันเนี่ยเราไปอ่านข้อมูลก่อนดีกว่าไหม
อืม
พวกมันเหล่านี้กำลังตามหาบ้านที่สมบูรณ์แบบเพื่อที่พวกมันจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเพราะพวกมันจะได้ไม่ต้องออกไปล่าเหยื่อที่ไหนอีก โหออกไปล่าเหยื่อ คืออะไรอาหารไงหรืออะไร
เอออาหารมันไง
หรองั้นเราไปดูดีกว่ามีตัวอะไรบ้างมีหนูปีศาจราคาหนึ่งหมื่นหนูเขี้ยวราคาเจ็ดพันแล้วก็หนูดำราคาห้าพันตัวสุดท้ายแก๊งโคตรมึนราคาหมื่นห้า โอ้โหดูตัวนี้ดิตาแดงก่ำเลย ห้าพันหนูดำ
อันนี้มันหนูของเล่นนะ
อันไหนอันเนี้ยนะ
เออ
หรอเออกูว่างั้นแหละ อันนี้ทำไมถึงชื่อว่าหนูเขี้ยวอ่ะเพราะมันมีเขี้ยวเนี่ย
ให้ดู เออดูฟันมันดี
เอาตัวนี้ดีกว่ากูว่าหนูปีศาจน่าสนใจด้วย
เหรอน่ากลัวว่ะ
เออ คนน่าชอบนะหนูตัวเนี้ย
กูเอาแก๊งโคตรมันดีกว่า
มันแพงไอ้เหี้ยแพงเกินหมื่นห้า
เอามันอาจจะมาเป็นแก๊งไง
หรอ
เออจัดเลยไม่เอา
ไม่เอาตัวนี้ไง เอาตัวนี้ไง
อืม
หมื่นห้าแกงโคตรมึน
เออ
เออตัวนี้ก็ได้ แก๊งโคตรมึนราคาหมื่นห้าพวกมันชอบอยู่กันเป็นแก๊งและพวกมันกำลังวางแผนเพื่อจะบุกไปทำลายบ้านหลังใหม่สนใจสั่งซื้อติดต่อได้ที่อีเมลนี้เลยวะ เนี่ยแก๊งโคตรมึนก็ไม่เห็นมีตัวอื่นเลยนะก็มีแต่ตัวนี้ตัวเดียว
เออจัดเลย
จะเอาจริงเหรอ
เออ
ราคาหมื่นห้าเลยนะกลับไปเลือกตัวอื่นดีกว่า
อ่าตัวนี้แหละ
แน่ใจ
เออ
เดี๋ยวถ้าเหมือนไอ้สองตัวนั้นอีกอะที่เราซื้อมาไอ้เม่นอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนหรอก
เหรองั้นก็เราก็ต้องติดต่อไปทางอีเมลนี้จ้า
เออ
เออก็ได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ติดต่อสั่งซื้อแก๊งโคตรมึนไปทางอีเมลไปที่เรียบร้อยแล้วและเขาบอกว่าภายในอีกสามวันของจะมาส่งงั้นเราไปรอดูอีกสามวันกันเลยดีกว่านะครับ พี่เตย มีข้อความส่งมาบอกว่าของมาส่งหน้าบ้านแล้วว่ะ ไปดูกันดีกว่าป่ะ
เออปะ
ตื่นเต้นหน่อยไอ้เหี้ย
เออ
แก๊งโคตรมึน มันจะเป็นยังไงวะเตย
ไม่รู้อะ
เชี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โห ทำไมให้เยอะอย่างเงี้ย
เออมันกี่ตัววะ
เปิดเลยดีกว่าป่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ย เชี่ย
หุย
เกิน
โอ้โห
หรูจัด
ยกเข้ามายกเข้ามา
เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน โอ้โหอะไรเนี่ย ยังหรูนี่ปราสาทปะเนี่ย ดูดิ
คอนโด
โอ้โห แล้วดูดิดูให้อาหารดิ ได้ยินเสียงอะไรปะ
เออ
ลองฟังดิ
ไปเลยรีบเปิดเลย
โอ้โห หรูเกิน
ดูดิ
ดูอาหารดิ มีอาหารเม็ดกับอาหารเหมือนแบบอะไรนะ เม็ดทานตะวันเหรอกับอาหารเม็ดอะไรเงี้ยไอ้เขียวๆนี่คืออะไรวะ
เออ ไม่รู้ว่าเปิดก่อนเถอะ
ไม่รู้ว่าโอ้โหทำไมมันอลังการจังวะ
ว่าเปิดเลย
เกิน เปิดของในก่อนดีกว่านะ
เออ
อืม โอ้โหเตย แกงโคตรมึน
โอ้โหกี่ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อือหือ
เชี่ยสิบตัว เกินยังไงอะ ยังไงดีเราจะเอามันจับใส่นี้เลยปะ
เออเปลี่ยนมาใส่กรงเลย
หรอ กลัวมันน่าจะหิวว่ะ
อ่ะอ่ะงั้นเอาให้หยิบมันออกมาให้อาหารกันเออ
ให้อาหารมันก่อนดีกว่าป่ะอย่างนั้นอ่ะ
หยิบมันออกมาวะ
กูไม่กล้าว่ะมึงหยิบแล้วกัน เฮียเตย
น่ารักกัน
ระวังนะเว้ย เฮีย ประวัติมันบอกว่ามันจะทำร้ายบ้านไม่ใช่หรอบ้านใหม่อ่ะ
อ่ะเราให้มัน
บ้านที่มันมาอยู่อาศัยใหม่อ่ะ
ที่มันไม่กินว่ะมันยิงว่ะ
เอาไหนมึงลองเท อีกอันให้มันดูดิ พวกเม็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ย มันกัดปะ
ไม่กัดนะ กูว่ามันไม่กินว่ะ เย็น
ไอตัวนี้ไม่กินว่ะ
งั้นเอามันใส่นี้เลยแล้วกันนะถ้ามันไม่กินอ่ะเออ
หรอ แล้วแต่ เอามันใส่นี้เลยก็ได้ เชี่ยโอ้โห
นะ
หรูจัด
เอาตัวใหม่เลยนะ
เออเอาตัวอื่นดิดูดิจะมีตัวกินไหม
ตัวเนี้ย ตายยังอ่ะ
เฮ้ยนี่มันตายเหรอหรือไง
น่าจะหลับนะ
หรอดูดิมันจะกินปะ มันจะไม่มีตัวอะไรกินเลยไง
ดูดิ
กินปะตัวนี้
ไม่กินจะลืมจะลือ
ก็ไม่กินว่ะเฮ้ยกินกินปะกินกินว่ะ
กินปะเออกินกิน เออเออ
เฮ้ยมันกินว่ะตัวนี้ เฮ้ย
พี่มันหันหลังให้กล้อง
เอาตัวอื่นอีกปะ เอาตัวอื่นมาแล้วเหรอ ตัวนี้กินปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยตกใจ เฮ้ยมันเหมือนมันอยากกินอันนี้มากกว่าว่ะ ไอ้พวกเม็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ย เอ้า สรุปมันกินปะเนี่ย
ให้มามันไม่กิน
ไม่กินเลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยไอตัวนั้นกินน้ำแล้วว่ะ เฮ้ยกินน้ำจวบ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  โอ้โหไอเตย กูดูจากทรงมันน่าจะอยากเข้ากรงกันแล้วว่ะ
มันก็เอามาเข้ากรงเลยไหม
หรือจะจับมันเข้ากรงเลย จับมันเข้ากรงเลยก็ได้
เออ
ถ้ามันไม่กินอ่ะโอ้โหดูไอตัวนี้ <laughs> สรุปมันกินป่ะวะเนี่ย งั้นจับมันเข้ากรงเลย
เอ้าออกมาตรงนี้ได้ไง
เอ้า ไม่ใช่ไอ้นั่นตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยดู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  เอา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  เอาตัวอื่นลองเข้าข้างบนดูไหม
เลย ไม่แต่ตัวนอนหลับว่ะ
อืม เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห
อุ้ยตัวนี้จะตกเลย
เป็นไง ดูตัวนี้กินข้าว
แกงโคตรมึนว่ะ
แกงข้นมึน
ดูตัวนี้หลับดี นอนไม่รู้เรื่องเลย
นะ
<laughs> เพิ่งตื่น
มันมีพวกตรงนี้ให้มันไต่ด้วยเหรอวะ
เออ
เนี่ย
เออ
โหยังเจ๋ง เจ๋งเกินและนี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเนี้ยไออะไรนะ ไอท่อนเนี้ย
อันเนี้ยนะ
เออเหลืองๆอ่ะ
ขี้เลื่อยไง
เหรอ
อุ้ยดูมันแย่งกันกินน้ำดิ
เออว่ะ สงสัยหิวน้ำกันจัด
อืม
แล้วดูไอ้พวกนี้เฮ้ย ไอ้พวกนี้น่าน่าจะกินว่ะ
อืม
มีเหลือเหลือกี่ตัวละ
เหลือตัวเดียวนะ
โหเป็นไงบ้านใหม่ สนใจลองลงไหม เฮ้ย ลงบันไดไปแล้วว่ะ ไอ้พวกนี้กินไหม เฮ้ยระวังตก โอ้โหดูไอ้ตัวนี้ดิ ซุ่มกิน โอ้โหมันจะหิวน้ำอะไรขนาดนั้นวะ เกิน เราจะเอาไงดีเนี่ย
ดูดิโอ้โหไอตัวนี้หิวมากเลยอะ
อันนี้มันทำอะไรมันกินอะไรอยู่น่ะ
ไม่รู้ มันอมอะไรอยู่
แล้วตัวนั้นอ่ะ
ไม่รู้
ลงมันตกจับใส่เลยไหม
อืม อืม
โอ้โห
เฮ้ย ลงมาแล้ว
ใช่เหรอ ดูมันจะลงบันไดมาไหม
นี่มันกลัวว่ะ
อ๋อมันกลัวว่ะ แต่มันเหมือนอยากจะลงมากินน้ำนะโหพวกนั้นกินน้ำไม่เสร็จเลย
เฮ้ยดูไอ้ตัวนี้ดิ
เฮ้ยมึงดูตัวนั้นดิ
ดูดิ
ออกมาละ ตัวที่อยู่ข้างในอะ
ก็ว่าเอาอันเนี้ยมาใส่อาหารให้มันเลยดีกว่าดีไหม
นะเออก็ได้ก็ได้พวกแบบเอารวมไหม
อ๋อ
รวม เออพวกนี้รวมใส่ พอละ อีกอันนึงก็อันนั้นอ่ะ
อืม อืม
อืมลองมาใส่ดู ดูไอ้พวกตัวบนดิ มึนๆทั้งนั้น
เห็นปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตย
เฮ้ย
มีตัวเข้าอยู่ในนี้ว่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เนี่ย
ใช่หรอ
เออมันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
มันขึ้นมาได้ไงมันไม่มีทางขึ้นนะ เฮ้ย ดูดิมันจะลงไหม เอาเข้าหมดยัง
เข้าหมดแล้วครบ
แล้วตัวที่กินอ่ะ
มันเลิกกินแล้วก็เลยเอาเข้าอุ้ยดูตัวนี้
ใช่หรอ เออว่ะ
นี่นี่นี่ดูตัวนี้ก่อน
นะ ไอ้ตัวเมื่อกี้ไงขึ้นได้ไหมน่ะ ว่าติดปัญหาแล้ว แล้วเราจะเอาไงพวกมันดีเนี่ย
เราก็ตั้งกล้องทิ้งไว้ดีไหมดีป่ะ
จะดีหรอ
เออ
ฮะถ้ามันทำร้ายบ้านเราว่ะ
ไม่น่าจะทำนะอยู่ในกรงอย่างเงี้ย
หรอ โหดูอาหาร
โอ้ บ้านมันโคตรน่าอยู่อ่ะ
เออ อยากเข้าไปอยู่ไหม
ดูดู ดูพวกมันลุมกินน้ำกันดิเฮ้ยดูไอ้ตัวนี้มันเข้าไปอยู่ ในถ้วยอาหารเลยอ่ะ เห็นปะ
ไหน ไหนเออว่ะมึงดูดิ มาดูตรงนี้ดิมาดูตรงนี้ นี่เดี๋ยว พลิกให้ โอ้ยตกใจ
ดูดิ
ลองดูเป็นไง
โอ้
โอ้โห
ตัวข้างบนก็มี
เหมือนมันตื่นเต้นปะวะ
เอออุ้ย
เฮ้ย ว่าทำไม เขาถึงแถมให้เราอ่ะนี่เขาแถมป่ะหรือว่ายังไง
เนาะ
ฮะ
กรง
กูไม่รู้ว่ะดูดิเหมือนให้บ้านมันอ่ะ
เออกรงมันน่าอยู่มากเลยนะ
ยังไงอ่ะ
อืม
หรือว่าให้ที่พักมันมันจะได้มาทำร้ายบ้านเรา
เออ อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะแก้ปัญหานะ
เออ
ดูตัวนี้
ดึงดูดความสนใจแล้วปะวะ
เออหรือว่าจะหลอก
เออก็นั่นน่ะดิ
หลอกให้เราตายใจแน่เลย
ก็นั่นน่ะดินี่กูสงสัยนี่มากที่สุดเลยอันเนี้ย ไอตัวเนี้ย ที่มันวิ่งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูอยากรู้มันวิ่งปะวะมึงลองจับมึงลองจับมันเอาไปวิ่งดิ
ตัวไหนตัวนี้รับการมันเหมือน
ตัวไหนก็ได้ ดูดิมันจะวิ่งปะเอ้า วิ่งไหมไอตัวนี้ได้นะจะไม่อยากวิ่งนะ ดีมันวิ่งปะ เอาไอหนูไม่วิ่งนะเออเออวิ่งว่ะ
เฮ้ยวิ่งแล้ว
เธอวิ่งช้าจังวะ
มันยังไม่ชิน
เอาดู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  เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งเว้ยมันวิ่ง แล้วดูไอ้พวกนี้ดิ
กินย้อนกันอยู่อะ
โหซนกันจัด
ดูดิ ตอนนี้แทบจะลงไปในชามแล้ว
เออดูดิ โหไอ้พวกนี้มันกินน้ำไม่เสร็จอีกเหรอวะ
สงสัยจะหิวน้ำจัดดูดูดูวิ่งดิ
มันยังวิ่งอยู่เลยไหวเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มวิ่งแรงแล้วเว้ย
เฮ้ยดูตัวนี้ดิ
ทำไมไอ้ตัวนี้ไม่ออกมาที
นู่นแล้วดูตัวโน้นก็ยังไม่ออกมาอีก
เออตัวนี้ก็ยังไม่ออกมา
โห
มันทำอะไรอยู่วะเนี่ย
สนุกสนาน
ดูตัวนั้นดิหิวจัด หิวจัด เราจะเอาไงต่อ
ก็ว่าตั้งกล้องทิ้งไว้เลยจบ
หรอ
อืม
ดูพฤติกรรมของพวกมันไง
เออ ดี
เออแล้วแต่อย่างนั้นก็ได้
ไป
อ่ะ ขึ้นไปนอนใช่ไหม
อืม
โหสาธุขอให้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเถอะ เตยกูหิวน้ำว่ะโรยเพื่อนกูหน่อยเอ้าไอ้เตย ฮะ หายไปไหนอีกแล้ววะ เตยอยู่ข้างล่างปะเนี่ย
เฮ้ยพี่น็อตหนูมันออกมา
อะไรอ่ะ
มันแค่ไปจับหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนูมันพังว่างมาหมดแล้วเนี่ย
เอ้าเฮ้ยทำไมของเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เตย เชี่ยเอ้าเชี่ยทำไมหนูมาอย่างเงี้ยไอ้เตย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวกูช่วยจับไอ้เตย